กามินกลับถึงเมืองไทยแล้วครับ แน็กชาลีไปรับถึงสนามบิน มีงอนครับหลังกามินเฉยใส่ ลั่นเธอจะไม่ทักฉันหน่อยเหรอ ด้านกามินประกาศ I'm come back คูบอนแฟนๆ ลูกทัพคงจะเบาใจกันไปแล้วนะครับ หลังจากที่นายหญิงและแม่ทัพอย่างจีกามินและแน็กชาลี เคลียร์ใจกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งดราม่าที่ผ่านมาหลายคนมองว่ามันก็มีข้อดีอยู่ครับ นั่นก็คือว่ามันทำให้เขาทั้งคู่นั้นต่างคนต่างได้เห็นมุมมองของกันและกันมากขึ้น และกลับไทยในครั้งนี้กามินบอกว่าเธออยากจะกลับมาเพื่อที่จะเรียนรู้กันและให้มากขึ้น เพื่อที่จะทำให้สถานะของเธอและแน็กชาลีนั้นมันชัดเจนมากขึ้นนั่นเอง และล่าสุดเมื่อกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมามีเซอร์ไพรส์ครับ เมื่อกามินได้เดินทางกลับมาถึงเมืองไทยอีกครั้ง โดยมีแน็กชาลีและทีมงานนั้นไปรอต้อนรับที่สนามบิน เมื่อได้เจอกันรู้สึกว่ากามินจะมีอาการดีอกดีใจเป็นพิเศษครับ รีบเดินไปทักทายทีมงานทุกคนยกเว้นแน็กชาลี งานนี้พบคนงอนหนึ่งอัตราครับทำเอาแน็กชาลีถึงกับพูดว่าเธอจะไม่ทักฉันหน่อยเหรอ จากนั้นสิ่งแรกที่แน็กชาลีทำนั่นก็คือเข้าไปยึดพาสปอร์ตของกามินซะเลยครับ ไม่รู้ว่ากลัวกามินจะรีบกลับเกาหลีหรือเปล่า และเขายังถือกระเป๋าให้กับกามินด้วย แถมยังมีโมเมนต์หยอกๆกันให้แฟนๆได้หายคิดถึง และเมื่อกลับไปถึงบ้านที่คูบอนทั้งคู่ก็ไม่รอช้าครับ รีบขึ้นไลฟ์ซึ่งตอนนั้นนี่ก็ดึกมากๆแล้ว แต่ปรากฏว่ามีคนเข้ามาดูในไลฟ์เกือบๆจะ ห้าหมื่น คนเลยทีเดียวแน็กชาลีได้โชว์ลีลาการเปิดเพลง ในขณะที่กามินก็เต้นแบบปล่อยพลังขั้นสุดเลยทีเดียวครับ ให้แฟนๆได้ชมกันเรียกว่าเป็นของขวัญหลังจากที่ห่างหายจากการไลฟ์คู่กันไปนานครับ และกามินยังได้ประกาศอีกด้วยนะครับว่า I'm come back คูบอนพร้อมกับบอกอีกด้วยว่า ดีใจที่ได้กลับมาเมืองไทย ฉันอยากเจอชาลี baby ของฉัน นายหญิงหยอดคำหวานใส่แม่ทัพขนาดนี้ ลูกทัพบอกว่าเตรียมรอชมซีซั่นสามกันเลย